สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการแม่ช้อย Channel นะครับ สันติ เศวตวิมลหรือแม่ช้อยนางรำ วันนี้ มาถ่ายทำ ร้านขนมหวานที่อร่อยที่สุดของจังหวัดสระบุรีนะครับ ท่านอย่าไปแปลกใจว่าผมจะมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เต็มไปด้วยสัมภาระสัมภาระในการทำขนมหวานแบบโบราณ เขาต้องเน้นว่าโบราณเลยนะครับเพราะอย่างแม่ช้อย Channel นะครับ เราจะเอาแต่ร้านอาหารโบราณอยู่ในตำนานถ้าจะว่าไปร้านนี้ขายกันมาสี่สาห้าสิบปีแล้ว แล้วผมก็ต้องมาไหว้เคารพบูชาพ่อแก่ด้วย เพราะพ่อแก่นี่พ่อเป็นครูบาอาจารย์ผมผมก็เคารพอยู่ เข้ามาก็เห็น พ่อแก่อยู่ก็ต้อง กราบคารวะท่านนะครับพ่อแก่ท่านมีบุญคุณมากแต่อย่างไรก็ตาม ผมยังไม่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าขนมหวานของเจ้านี้มันหวานอร่อยอย่างไร นะครับมันเป็นหวานไม่ใช่แบบหวานเจี๊ยบเงินละบาทคอแล้วมันหวานมันละมุนละมันอารมณ์มาใหม่นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับ แม่สมจิตนะครับขนมหวานที่อร่อยที่ของจังหวัดสระบุรีครับแม่สมจิตเชิญเลยครับ สวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ
<laughs> อัดถั่วอยู่ค่ะ
โอ้อย่าอัดผมก็แล้วกันนะ
<laughs>
โอ้ยอัด กลัวนะกลัวถ้าอัดผมตอนนี้ก็ล้มลุกลุกไม่ไหวก็ประคองผมขึ้นหน่อยนะครับ
ถั่ว ค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือแม่สมจิตนะครับที่ทำขนมไทยโบราณเก่าแก่ เดี๋ยวเราจะไม่บอกว่าขนมไทยโบราณของแม่สมจิตนี่มีอะไรมากนี่หน้าร้านคนเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าขอร้องแม่สมจิตรอก่อนนะ มาให้สัมภาษณ์แม่ช้อย Channel ก่อนเพราะว่า แม่ช้อย Channel คนดูทั่วประเทศเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อเอ่อขอบคุณเอาละเล่ากันในนี้ก่อน ความเป็นมาของแม่สมจิตเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไร
ก็
คนสระบุรีป่ะ
ทำ คนลพบุรีค่ะ
อ้าวลพบุรี
มาได้แฟนสระบุรี
เอาตายเลยเสียดุลกันค้า คนลพบุรีก็เสียดุลกันค้าสิ
<laughs>
เออ
ก็มาอยู่กับสามี
อืม
อยู่กับแฟนสระบุรีค่ะ
คนสระบุรีนะ
ค่ะ
อยู่บ้านหลังเนี้ย
ค่ะมาอยู่ตั้งแต่พศสิบหกค่ะ
มี โอ้โหมีหน้าท่านผู้ชมมาแล้วจะเห็นเลยเนี่ย บ้านโบราณ แล้วก็โอ้ยไอ้ประตูยังเป็นบานเฟี้ยมเลยยกออกเลย
ตูน้ำท่วม
น้ำอันนี้น้ำท่วมมันก็ใครก็โดนทั้งนั้น แล้วข้างหลังเนี่ยติดกับแม่น้ำที่ผมรักอีกแม่น้ำหนึ่งคือแม่น้ำป่าสัก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ให้เดินเข้าไปเพราะเขาสงสารผมว่ายักย้ายยักยันเป็นตาแก่เดี๋ยวจะล้มซะก่อน
อืม
เอาละครับแม่สมจิตเป็นคนลพบุรีแล้วไปได้ ขนมหวานสูตรมาจากใครล่ะ
จากย่าลพบุรีค่ะ
ย่าอยู่ลพบุรี
ค่ะเสียไปแล้วค่ะ
เออถ้าอยู่จะอยู่
ไปเป็นลูกน้อง <laughs> ไปเป็นไปเป็นลูกเป็นหลานก็อยู่
ได้ไง แล้วก็ เอ่อ คุณย่าคนลพบุรีเนี่ยขายขนมหวานหรือเปล่า
เขาขายขนมหวานค่ะ
อยู่ที่ลพบุรีเหรอ
ค่ะ
ขนมหวานที่แม่สมจิตขายอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาล่ะแม่สมจิตก็ได้จดจำมา
จ้ะทำแต่เด็กอ่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยทำมาแต่เด็ก
จ้ะ ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยทำทุกอย่างแบบโบราณใช้มือทุกอย่าง
ค่ะ
แป้งนวดเอง
ใส่ ห่อใบตอง
ห่อใบตองเอง
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันยังห่อใบตองอยู่ยังรักษาอยู่
ใบตองค่ะ
ยังห่ออยู่
ไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้
อ้าวใช้พลาสติกเหรอเฮ้ยได้ยังไงล่ะ
ก็ใบตองมันแพงแล้วดิ
เฮ้ยไม่ได้ต้องเอาใช้ใบตองของโบราณจริงๆมันต้องใช้ใบตองใบตองมันมีกลิ่นหอมใช่ไหม
ค่ะ
พลาสติกมันไม่มีกลิ่นหอมอ่ะ
ค่ะ
มันอันตรายต่อร่างกายนี่ว่ากันตรงๆเลยนะเพราะมันมีสารตะกั่วพระเอิญของแม่สมจิตนะไม่ใช่เป็นของร้อน ไอ้ขนมหวานมันเป็นของเย็นก็เลยไม่มีสารตะกั่ว
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอะไรนี่อย่าไปใช้ สารตะกั่วมันละลายไปในน้ำก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
กินมันไม่ตายทันทีหรอกมันสะสมอยู่ในร่างกายไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาป๊อป น็อกเลย เอาล่ะครับ เอาล่ะขนมหวานแม่สมจิตเนี่ย ก็ขอแนะนำนะถ้าโอกาสแล้วใบตองยอมซื้อหน่อยเถิดช่วยเหลือชาวบ้านเขาเขาปลูกกล้วยนะ มันจะทำให้เป็นของ
ใบตองเดี๋ยวนี้ก็แพงน่าดู
อ่า มีอะไรจะถูกมีแต่รายการแม่ช้อยนางรำเนี่ยถูก
ใบเตยซื้อยังแพงเลย
อ้าว แล้วต้องคิดสิว่าโลกเราสมัยคุณคุณย่าที่สอนน่ะ
เก็บเอง
เก็บเองหลังบ้านก็มีแล้วใบตองก็มีใช่ไหมใบ ต้นเตยแต่จะอยากเอานะ
ค่ะ
ให้ฟรีเลยแต่ต้องไปเอาที่ร้านแม่ช้อยเดยหลวงนนทบุรีก็ในสวนผมเนี่ยผมปลูกใบเตยไว้เพราะมันใช้ทำอาหารก็ได้ทำขนมก็ได้ไปเอาเลยให้ฟรี
โอ้โหสระบุรีกับกรุงเทพไม่ไหวมั้ง
เอาจะบ่นทำไมว่ามันแพงอ่ะก็ให้คนสระบุรีเนี่ยเขาสร้าง ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับแม่สมจิตถึงกันในห้องครัวเขาเลย เราเห็นแล้วคราวนี้เราไม่เห็นขนม จึงต้องพาท่านผู้ชมมาเห็นหน้าร้านเขาแล้วครับ หน้าร้านนี่เขาอยู่ตรงนี้แหละครับ ตลาดเขาเรียกร้อยปีใช่ไหมตลาดร้อยปีของ เอ่ออะไรล่ะ
ตลาดเสาไห้
เสาให้ร้อยปี
ค่ะ
แล้วต้องมาก่อนบ่ายสอง
ตรงข้าม
ครับ
ตรงข้ามร้านเกี๊ยวกรอบ
ตรงข้ามกับเกี๊ยวกรอบที่โด่งดังอร่อยมากเนี่ยนะครับ อ่าคนนั้นข้างๆกิ๊กเหรอ
ค่ะไม่ใช่
กินเด็กเลยนี่เด็กนี่เด็กหนุ่มเป็นสามีนะครับ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เป็นเมีย
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
อยู่ไปเป็นแม่
เป็นอ๋อ
ก็อยู่มาอยู่ไปอยู่มาเป็นแม่
ก็ถูกต้องนะเขาถึงเขียนว่าแม่สมจิต
ครับผมก็งง
ถ้าบอกเป็นเมียสมจิตว่าขนมขนมไทยเมียสมจิต <laughs> เอาละ จะไปกันใหญ่เอาแม่สมจิตโชว์เลยขนมชั้นที่ผมว่าอร่อยนักหนาเอาแป๊บเดียวเนี่ยหมดไปอีกกระทะอีกถาดหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
ทำถาดต่อถาดเลยใช่ไหม
ค่ะ
คือทำอยู่หลังบ้านพอหมดปั๊บ เอาออกมาใหม่
ครับ
อันนี้มันของขนมชั้นไม่เหมือนใครเลย เอาละ เห็นมามาก็กินขนมชั้นเลยถูกต้องเลยของอร่อยอร่อยเหรอ อุ้ยไม่อร่อยมั้ง เป็นหน้ามามั้งเขาชวนมา
เมื่อกี้ซื้อไปกล่องนึงแล้ว
กินฟรีใช่ไหม โอ้ ซื้อกล่องไม่พอ โอ้เอาสองกล่องเลยเอาทั้งถาดไม่ดีกว่าเหรอเออ เอาละ
สี่สิบบาทค่ะ
สองกล่องสี่สิบบาทเหรอ
ค่ะกล่องละยี่สิบบาทค่ะ
อุ้ยตายซื้อกล่องแถมกล่อง <laughs> ท่านผู้ชมครับ
แถมถุง แถมถุงหิ้ว
เอาครับเราจะรู้ว่าขนมหวานของแม่สมจิตนอกเหนือจากขนมชั้นที่อร่อยและไอ้ถั่ว ถั่วอัดเนี่ยถั่วกวนเนี่ยก็อร่อยแล้วกินแล้วข้าวเหนียวแก้วเราก็กินก็อร่อย ข้าวเหนียว ดำเนี่ยนะฮะ ข้าวเหนียวแดงเนี่ยอันนี้จะกรุบๆนะฮะ
ค่ะแข็ง
อ่าอร่อยแล้วก็มีอะไรวุ้นกะทินี่อร่อยมาก
วุ้นกะทิใบเตย
ใบเตยใช่แต่ว่าเป็นขนมที่สุขภาพ
ครับ
เดี๋ยวนี้คนนิยมกินมาก
เราไม่ได้เราไม่ใส่สีป๋า
เพราะ ไม่ใส่
ไม่ใส่
เราอย่าไปใส่สี
ไข่เคยพวกนี้ก็
แล้วนี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำสังขยา
อันนี้ เจ้าเดียวของประเทศไทย
เออไม่ใช่
ตะกี้เห็นเห็นสังขยาด้วยสังขยา
อ่าคือข้าวเหนียวดำ
ก็ เออข้าวเหนียวดำแล้วมันเข้ากันมากเลยครับอันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบบาทนะ
ทุกอย่างยี่สิบบาทเลยนะครับแล้วก็ไอ้นั่นคือหม้อแกงที่เราพูดกันหม้อแกงแบบเอ่อของคน
แกงถั่ว
ที่ไม่ใส่ไอ้ ไอ้ ไข่แดงใช่ไหม
จ้ะ
เออโอเคแล้วก็มีไอ้นี่แน่ละมันสำปะหลังความจริงก็บอกว่าสาเกก็อร่อยแต่วันนี้ไม่มีสาเก
วันนี้ไม่มี ก็
ข้าวเหนียวแก้ว
ครับ
มะพร้าวแก้ว
มะพร้าวแก้ว
ครับ
อันนี้ก็คงจะอร่อยเพราะใช้มะพร้าวอ่อน
มันเป็นมะพร้าวกระเทินค่ะ
มะพร้าวอะไรนะ
มะพร้าวกระเทิน
มะพร้าวกระเทินกระเทิน
กระเทยหรือกระเทย
ก็
กระ
กึ่งกึ่งแก่กึ่งหนุ่มกึ่งกลางแบบแบบแบบป๋ากึ่งกลางจะจะแก่ก็ไม่
มะพร้าว
เฮ้ยอย่างป๋านี่มันแก่ไง
แก่จะหนุ่มก็ไม่ ไม่แก่ไหม
แก่เกินแก่ง เอาละน่ากินนะครับทุกอย่างโดยเฉลี่ยแล้วยี่สิบบาท
ครับผม
วันนี้ดีใจมาก
ค่ะ
ได้มาเจอร้านอร่อยเป็นไปตามความต้องการของแม่ช้อย
ครับ
และสนับสนุนคนทำมาหากินด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอมอบตาเปิดพิสดารให้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
อ้าว ครับ แล้วก็เสียเงินเขาให้เท่าไหร่ ใส่ซองมาเท่าไหร่
ไม่ได้เสียเลยไม่ได้
ใส่เปล่า ไม่ไม่เสียกลับบ้าน
กินขนมฟรีแล้วกัน
เอาละครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ แม่สมจิตผมไม่อยากเดินเข้าไป แกะเลยติดใต้ตรงขนมหวานเลยแม่สมจิตเติดกับมือแม่สมจิต